ใช่แล้ว
ผม
อืม
มา
อ่ะพาไปเขาดินกันต่อเลยดีกว่า อันนี้จับตาดูให้ดีเพราะผมจะพาไปดูสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งมีแค่ตัวเดียวในประเทศไทยเท่านั้นครับ
เขา เขาดินมะนาวเรานี่นะ
ถูกต้องฮะเขานำเข้ามาโชว์นะฮะ
ค่ะ
ผมยังไม่เคยได้ยินชื่อมันมาก่อนเลยในโลก
อะไรอ่ะ
ชื่อว่าเตกูแดง
แต่เห็นเป็นประเภทสัตว์แล้วไม่เห็นหน้าดู
หืม
ใช่
สัตว์อะไรอ่ะ
เลย
เตกูแดงครับเขาบอกว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานถิ่นกำเนิดอยู่ในทะเลทรายลาตินอเมริกานะครับมีตัวเดียวในประเทศไทยแล้วก็จะ
เฮ้ย
นี่คุณดู
แต่กูแดงเลยล่ะนี่มันอีกัวน่า
นี่คือเตกูแดงคุณดูตรงลักษณะหัวมันนั่นคือความแตกต่าง
คือเหมือนตัวเงินตัวทองนะคะ
อ่ะแต่ผมว่ามันคงสะอาดพอสมควรเพราะว่าเขาอนุญาตให้เด็กๆจับเล่นได้แล้วก็ปลอดภัยเลยทีเดียวตัวนี้เป็นตัวผู้อายุ5 ปีแล้ว
แต่ดิฉันเชื่อว่าสัตว์พวกนี้เนี่ยโอ้โหเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะ
แต่ผมจะบอกเวลาจับต้องจับเบาๆนะสงสารเขาเหมือนกันคุณ
จริงเหรอ
คุณกล้าจับเหรอ
นะครับ อุ้ยผมกล้า
จริงเหรอ
จริงเขาจะเอามาโชว์นะครับก็เป็นกิจกรรมพิเศษเฉลิมฉลองการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ5 ธันวามหาราชระหว่างวันที่ 4-6 ธันวาคมนี้ที่ศูนย์แสดงสัตว์เลื้อยคลานสวนสัตว์ดุสิตนะครับ
พี่อ่านสุกี้อยากรู้ว่าสัตว์พวกนี้เขากินอะไรเป็นอาหารอะ
พวกนี้นะครับกินได้ทั้งพืชทั้งสัตว์ก็คือกินหนูกินปลากินหอยไข่ต้มจิ้งหรีดหนอนผักผลไม้กินหมด
ไม่กินคน
ไม่กินคนครับ
โอ้
โอ้
หลายคนเขาบอกว่าเอามาอุ้มเล่นเลยนะคุณ
แล้วไป จริงเหรอ
จริงแต่ว่าจริงๆไม่น่าให้จับนะผมสงสาร
แล้ว
คุณดูหน้าตามันไม่เป็นมิตร
เขาอะ
คืน
เลย
แต่คุณ
นี้ดิฉันฝันถึงทำ
อ่ะ
ดูใต้คอสิเหมือนคอหอยพอกเลยไหมฮะ
ไงเนี่ย
นี่แล้วเนี่ยมุมนี้เหมือนงูเห่าตัวใหญ่
เขาโตเต็มที่3 ปีเท่านั้นนะคะแล้วก็จะมีการวางไข่ได้25 ฟองต่อครั้ง
ครับแล้วก็ใช้เวลาประมาณ3
ระยะการ
เดือนฟักไข่
ใช่
ๆโถโถอ่ะเด็กๆก็อย่าไปดึงหงดึงหางเขานะน่าสงสารเขาจังเลย
ครับ คุณเคยแบบว่าเอางูมาคล้องคออย่างเงี้ยเคยเล่นมั้ย
อ่า
จะบ้าเหรอพี่อั๋น
ไม่ก็เวลาไปสวนสัตว์แล้วเขาให้ถ่ายรูปไง
โอ้ดิฉันเห็นปุ๊บวิ่งไปนู่นละ8 ทุ่งเลยเออ
อ๋อเหรอโอเคครับ
ทำไมพี่อ่านจะ
มีแต่มาในฝันนะอยาก
เคยผมไม่กลัวนะ
จริงเหรอ
คือ ถ้ามันเลื้อยมาในห้องอย่างเงี้ยผมก็กลัวเพราะมันอยู่ในผิดที่ผิดทางแต่ถ้าหากเขาบอกว่าตัวนี้ปลอดภัยผมก็จะรู้ว่าโอเคมันปลอดภัย
ก็จะจับ
ก็ไม่กลัว
เพราะ
ก็จะมา
ใช่
ชีวิตจริงพี่อั๋นเขารักงูอยู่แล้วจ้ะ
โอเค
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นงูมีพิษงูอะไรเงี้ยเราก็ไม่ยุ่งอยู่แล้วไงแต่อย่างบางทีเขาบอกว่าเอางูเหลือมมาคล้องคออะไรเงี้ยเราก็แบบถ่าย
นะจ๊ะ อ่า
โอ้พี่อั๋นกล้าเนาะ
รูปเชาะแชะได้ แต่ว่าโอ้โหหนักมากเลยนะ
อ่า
จริงเหรอ
งูเหรองูเหลือมเหรอ
จริงงูเหลือมนี่หนักมากเลย
โอ้ย
ตัวแทบสุด
นะอ่ะจะได้รู้จักไว้นะจ๊ะเตกูแดงนะจ๊ะตัวนี้นะ